สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องหิวข้าวชาแนลครับผม มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินมาแซ่บครับผม ยำปูม้าสดครับพี่น้อง ใส่เม็ดสะตอนำ น้ำปลาร้านัวๆ พี่น้อง ผักกับก็มีถั่วงอกทานตะวันครับผม ผักบุ้งเนาะครับเนาะ แล้วก็ผักกาดกรอบครับผม แล้วก็สลัดคอสครับผม อยู่ทางใต้ครับพี่น้อง บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าครับพี่น้อง ฝากพี่ตอนน้องครับผมเนาะ โอ้ น้ำลายไหลพี่น้อง <laughs> จั่งใดก็ฝากไว้ในเด้อครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะครับพี่น้องเนาะ ฝากกดซับสไครบ์ครับผม หรือว่ากดติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหิวข้าวชาแนลทำคลิปต่อๆ ไปเนาะครับพี่น้องเนาะ มาพี่น้อง มากินแซ่บๆ นำกันครับผม นี่พี่น้อง ตำปูม้าสดๆ ครับผม เนื้อหวานๆ ใส่สะตอ น้ำปลาร้านัวๆ มาๆ พี่น้องเนาะ เว้าหลายใหญ่ห่างมา แซ่บๆ นำกันครับผม โอ้ ซดน้ำสักบาดกัน จวดครับ ถั่วงามเลยพี่น้อง เนื้อหวานครับพี่น้อง โอ้ ต้องค่อยๆ กินเด้อพี่น้อง ปู <laughs> โอ้ เข้าท่า เข้าท่า หวานครับพี่น้อง จวดครับ เม็ดสะตอครับผม มาเข้าท่าพี่น้อง เนื้อหวานครับพี่น้อง น้ำยำปลาร้า จวดครับพี่น้อง ตัวที่ใส่พี่น้อง แซ่บขนาดพี่น้องเลย จวด เฮาบ่ต้องเอาตัวใหญ่ครับพี่น้อง ตัวพอดีกิน เนื้อหวานๆ นี่ครับผม เข้าท่าขนาดพี่น้อง แซ่บ มา มา มากินนำกันนะครับเด้อ กับเหนียวก็เข้ากันครับผม ถั่วงอกทานตะวันพี่น้อง กินยากแต่เล็กน้อยพี่น้อง แต่ว่าแซ่บ <laughs> หวานครับผม เนื้อมัน ลองไปจัดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องเอาตัวใหญ่หรอกครับ โลละ 100 กว่าบาทพี่น้อง แซ่บได้คือกัน น้ำปลาร้านัวขนาดพี่น้อง โอ้ รสจัดจ้านขนาดมื้อนี้ ถึงใจคักมื้อนี้ครับผม สังเกตเนื้อครับพี่น้อง เนื้อขาวๆ หวานครับพี่น้อง แซ่บหลาย ดูดจนดูดนิ้วจูดๆ พี่น้อง จวดครับพี่น้องเอ้ย เริ่มสิเผ็ดแล้วพี่น้องบัดนี้ บ่เผ็ดจั่งใดเนาะพี่น้อง พริกว่ามันแดงจึ่งขึ่ง <laughs> เสียงเครื่องบินมาลาดตระเวนหยังน้อพี่น้องเอ้ย ตุ้มๆๆ มาบัดนี้ เสียงดังแหน่จักหน่อยเด้อครับ มันตุ้มๆ มาพุ่นนะ กินเฉพาะอันที่มันกินง่ายๆ พี่น้อง ก้ามมันกินยากครับผม มันพี่น้อง เหลือแต่ เราจะกล้ามครับ มันกินยาก <laughs> แซ่บแต่ว่ากินยากพี่น้องเนาะ ปูม้ากิโลครึ่งครับพี่น้อง แซ่บครับ โอ้ย จวดครับ โอ้ย น้ำย้อยฮอดคอพี่น้อง <laughs> โอ้ แซ่บคักครับพี่น้อง ถือว่าสุดสุดเท่านั้นพี่น้องเนาะ ปูม้าสดๆ แล้วก็ราดน้ำยำน้ำปลาร้าลงไป โรยด้วยเม็ดสะตอ แกล้มผักกรอบๆ ลองมาจัดเบิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อ โอ้โห จังซี่เลย จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เนาะครับเนาะ ฝากรักษาสุขภาพพี่น้อง ช่วงนี้หน้าหนาวแล้วครับ เดี๋ยวยามเช้าหนาวนะครับเนาะ ยามกลางเว็นแดด อาจจะเป็นไข้เป็นหยังได้ง่ายนะครับเนาะ ฝากไว้นะครับเนาะ แล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องครับ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมมาชมเนาะครับเนาะ แวะมาให้กำลังใจช่องหิวข้าวชาแนล มากดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะ ผมก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง มีความสุข สุขภาพแข็งแรง เจริญรุ่งเรือง ร่ำๆรวยๆ กันสู่ผู้สู่คนเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ อิ่มแล้วครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับเนาะ สวัสดีครับ